ประสบการณ์พระธุดงค์กับพญานาค ตอน หลวงพ่อพบกับผู้เฝ้าขุมทรัพย์ เมื่อตอนที่แล้ว ผู้เขียนได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับพญาศรีสุโธนาคราช และพญานาคทั้งหลาย ที่ถูกลืมไปแล้ว เพื่อเป็นความรู้ในการศึกษาว่า พญานาคมีจริงแน่นอน แต่ก็ไม่เคยได้เห็นจริงๆจะจากกันสักที ส่วนใหญ่ได้เห็นแต่ร่องรอยพญานาค สำหรับในตอนนี้ จะเป็นประสบการณ์ของพระธุดงค์กับพญานาค โดยเฉพาะสายหลวงปู่มั่น ตามประวัติท่านได้พบเห็นหลายองค์ ซึ่งจะนำมาเล่าในตอนต่อไป ในส่วนตอนเริ่มแรกนี้ จะขอนำประวัติการพบพญานาค ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน แต่ท่านก็ใช้คำว่างูใหญ่มีหงอน ซึ่งเป็นงูที่เฝ้าทรัพย์อยู่ภายในถ้ำ ที่น้ำตกห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ น้ำตกห้วยยาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ น้ำตกจุดนั้น เห็นคนที่เขาเดินไปดูบนยอดเขา เขาบอกว่ามันตกไหลไปทางของพม่า เดิมทีเดียวมันเป็นอ่าง เวลานี้ ไม่เป็นอ่างเสียแล้ว อ่างเอ่งเสียหมด ทางนี้ ก็เพราะว่าไอ้หินมันพังลงมา ทับอ่างยับเยิน เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอ่างเสียแล้ว น้ำตกก็ไม่เป็นรอยน้ำตก เห็นเป็นน้ำไหลรินริน สมัยก่อนโน้นน้ำตกสวยมาก ทั้งที่เขาบอกว่า น้ำตกนี่ไหลไปทางพม่า ทางของเราน้อยก็จริงแหละ แต่ถ้าว่าของเราก็สวย ไม่น้อยกว่าเหมือนกัน ตอนนี้เมื่ออาตมาไปเที่ยว จำพศไม่ได้ ไปที่ตำบลห้วยยาง ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเขาชวนไปดูน้ำตกว่าทางนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทำทางเข้าไปถึงน้ำตก มีความยาวเป็น5 กิโลเมตรหรือ7 กิโลเมตรก็ไม่ทราบ วัดระยะทางได้ไม่แม่นนัก เป็นทางลูกรัง อาตมาก็ไปเที่ยวที่น้ำตกห้วยยาง เที่ยวนั้น มีพระไปเที่ยวด้วยกันหลายองค์ เมื่อเข้าไปเที่ยว ก็เห็นบรรดาพระหนุ่มๆกับเณรและชาวบ้านทั้งหมดด้วยกัน ก็เห็นจะ20 กว่าคน ลงไปเล่นในอ่างน้ำ อาตมาเป็นพระแก่ ถ้าจะลงไปเล่นกับเขามันก็อาจจะไม่สวย ก็เลยไม่ลงไปเล่น ไปดูเขาเล่นเฉยๆดูน้ำตกมันกระเพื่อมกระเพื่อม ปรากฏเห็นว่า น้ำที่กระเพื่อมกับหิน มันเป็นช่องโป่ง คือน้ำกระเพื่อมลงมากๆเห็นไอ้หินตรงนั้นมันเปิด มันเป็นช่องโปร่งข้างใน จึงได้สันนิษฐานกับบรรดาเพื่อนที่ไปด้วยกัน บอกว่าลองเอามือแหย่ลงไปที่หินสิ ที่ผาหินข้างหน้านั่นน่ะ เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม ฉันสงสัยว่าข้างในมันจะเป็นโพรง ก็มีพระองค์หนึ่งที่ท่านมีความกล้า ก็ลองเอามือแหย่เข้าไป บอกเป็นโพรงจริงๆขอรับ สั่งว่า เอามือช้อนขึ้นไปเหนือน้ำพบหินไหม แกบอกว่าไม่กระทบ ก็บอกว่า ลองดำเข้าไปดูสิ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นถ้ำใหญ่ สงสัยว่าหินมันทับกันอยู่นี่นะ หินมันไม่เกาะกัน หินที่แปะอยู่ มันไม่เกาะสนิทเหมือนหินที่อื่น ตามธรรมดา หินมันเกาะกันเป็นเนื้อสนิท แต่นั่นดูเป็นรอยๆชอบกล แต่ว่าหินมันทับกันไว้ มันก็ต้องทับกันนานแล้ว นับเป็นร้อยๆปี ถึงอย่างไรก็ดี รอยก็ยังเป็นที่สังเกตได้ชัด ทุกคนก็มองดู เห็นว่าเป็นจริงตามนั้น จึงได้แนะนำให้คนลงไปเล่นน้ำ ลองดำและโผล่เข้าไปข้างในนั้น แต่เอามือเกาะข้างนอกเอาไว้ เผื่อว่ามีอันตรายจะได้ไม่หลงทาง แกก็ดำเข้าไปในหินนั่น มีความกว้างของเนื้อหินประมาณ2 ฟุตเศษ เข้าไปหัวก็โผล่ได้สบายๆ หายใจได้สะดวก เป็นทางโล่ง เป็นถ้ำใหญ่ แกจึงออกมารายงานว่า มีครับ มีถ้ำใหญ่มาก เป็นโพรงใหญ่ หายใจได้สะดวก ก็เลยบอกว่า ลองเดินเข้าไปดูซิ ในนี้มีทรัพย์นะ ในนี้มีทรัพย์มาก เป็นทรัพย์ของชาวกุยบุรี เพราะว่าในสมัยนั้น ชาวเมืองป่าได้อพยพมาอยู่ที่กุยบุรีนี่ ปรากฏว่าถูกชาวเมืองนครศรีธรรมราชมารุกราน ชาวเมืองป่าสู้ไม่ได้ พ่อเมืองจึงเอาทรัพย์มาฝังไว้ที่นี่ เป็นทรัพย์มหาศาล มีทั้งทองคำ เพชรนิลจินดา และพระพุทธรูปทองคำด้วย ไม่เชื่อเธอลองเข้าไป เขาถามว่าอาจารย์รู้ได้ยังไง ก็ตอบเขาว่า ฉันนั่งนึกมันเล่นๆโก้ๆ มันมีจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีทางรู้ ทางที่ดีแล้วก็ พวกเธอลองมุดหัวเข้าไปดูสิ มันจะมีหรือไม่มี เราพิสูจน์กันได้เดี๋ยวนี้แหละ เขาก็ไม่กล้าเข้าไป เมื่อเขาไม่กล้า ก็บอกว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นฉันจะลงน้ำด้วย แต่ความจริง ฉันไม่เคยคิดว่าจะลงน้ำด้วยหรอก วันนี้น่ะ เพื่อเป็นการพิสูจน์อารมณ์ของฉันว่า จะตรงหรือไม่ตรง จะหลอกหรือเปล่า ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ของมันต้องพิสูจน์ง่ายๆ จึงเอาผ้าผลัด แล้วเดินลงไปในน้ำ แล้วก็มุดเข้าไปในนั้น เมื่อพวกนั้นตามเข้าไปเป็นแถว เดินเข้าไปได้สักประมาณ4 เมตร ปรากฏว่าถึงหน้าผา เป็นผาต่ำ ก็ตะกายขึ้นไปเพราะมันขึ้นง่ายๆแล้วก็เป็นทางลาด เดินเข้าไปประมาณ10 เมตร ปรากฏว่ามีช่องย่อมๆ ก็ไม่ย่อมนักหรอก4 คนเดินเรียงกันแบบสบายๆพอเดินเข้าไปอีกหน่อยเดียว ปรากฏว่าเจองูตัวหนึ่ง ใหญ่เท่าเสาบ้านเห็นจะได้ เสาที่เขาปลูกบ้านใหญ่ขนาดนั้น แกนอนขด พอเราเดินเข้าไป แกก็ชูหัวมาดู เป็นงูมีหงอน ก็เลยรายงานแกบอกว่า พี่ชาย ไม่เอาอะไรหรอก ขอชมหน่อยนะ พอเดินเข้าไปหน่อย ก็ไปพบพระพุทธรูปองค์หนึ่งโตมาก หน้าตักประมาณ24 นิ้ว ทั้งแท่นทั้งองค์เป็นทองคำทั้งหมด ทองสุกอาราม เข้าไปก็กราบกราบแล้วก็จับ พอจับพระ พี่งูแกก็ชูหัวดูอีก ก็เลยรายงานแกอีกบอกว่า พี่ชาย ขอลองจับดูเท่านั้นน่ะไม่เอาไปหรอก เอาไปก็เอาไปไม่ไหว เพราะแบกไม่ไหว ทองคำทั้งองค์แบบนี้ คนหมดหนี้ก็เอาไปไม่ได้ ก็เลยให้พระกับฆราวาสที่ไปด้วยกัน ลองอธิษฐานยกพระพุทธรูป ความจริงทองคำหนาใหญ่ขนาดนั้น ไม่มีทางจะยกขึ้น แต่ผลจากการอธิษฐานเห็นผลอย่างอัศจรรย์ ถ้าสิ่งใด จะเป็นไปตามความประสงค์ ยกได้เบาหวิวเลย สิ่งใดจะไม่เป็นไปตามความประสงค์ แม้แต่ขยื่นก็ไม่ขยื่น ทีนี้เมื่อทดลองกันดีแล้ว ก็เดินเข้าไปข้างในอีก พี่งูแกก็ชูหัวขึ้นมาได้สัก2 วาได้กระมัง ไอ้สูง2 วานั่น ยังไม่ได้ครึ่งของขนาดของแกหรอก ท่าทางแกขดตัวนั้นยาวมาก ก็เลยบอกว่า พี่ชาย ขอชมข้างในนะ ไม่เอาอะไรเลย รับรองว่าไม่เอาอะไรเลย เฝ้าอยู่หน้าประตูนี่ก็แล้วกัน ฉันไปไหนก็ไม่รอด ฉันต้องกลับทางนี้ ถ้าใครเอามาแม้แต่นิดเดียว ก็ทำอันตรายได้เลย พวกที่ไปด้วยกัน แกเห็นงูชูหัวแกก็ชักสั่นๆแต่ความจริงก็รู้กันอยู่แล้วว่า งูนั้นไม่ใช่งูเนื้อเป็นงูลม งูลมที่นี้หมายถึงผี เมื่อเดินเข้าไปอีก ปรากฏว่าเข้าไปพบทรัพย์มหาศาล มีทองคำแท่ง โอ้โห ถ้าจะพูดเป็นน้ำหนัก ก็แหม่มเป็นตั้งร้อยๆตัน เพราะกองสูงขนาด แล้วก็มีเครื่องประดับแพรวๆเยอะแยะ เพชรนินจินดา มงกุฎของกษัตริย์ แล้วก็มีพระแสงคู่มือของกษัตริย์ พระแสงอาญาสิทธิ์ละมั้ง เห็นด้ามเป็นทองคำ ฝักเป็นทองคำประดับเพชร มันแพรวๆไปหมดนี่ แก้วตั้งหลายอย่าง อาจจะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าแก้วเก้าประการ นพรัตน์อะไรก็ได้ ไม่ทราบว่าอะไรกันแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ เงินก็มาก ทองก็มาก เพชรนิลจินดาก็มาก เวลาชม ก็สั่งทุกคนว่า ห้ามแตะต้องเป็นอันขาด ถ้าใครแตะต้อง ฉันไม่รับรองชีวิต เพราะยังไงยังไง พี่งูแกจัดการเสร็จ แกไม่ยอมให้เราเอาไปแน่ เมื่อเราชมเป็นที่พอใจแล้ว เป็นอันว่าไม่มีใครเอามา กลับออกมา มาถึงก็ขอบใจพี่งูเขา เขาก็มองดูทุกคน พวกเราก็ลากลับ เราออกมาแล้ว ก็บอกกับพวกนั้นว่า ถ้ำนี้เป็นถ้ำของชาวเมืองป่า ชาวเมืองป่า ก็คือชาวไทย ที่อพยพมาจากเมืองป่าในประเทศจีนโน้น สมัยที่ถูกจีนรุกราน ไอ้เมืองป่ากับเมืองลุงนี้ ความจริงน่ะ น่าจะเรียกเมืองป้ากับเมืองลุง จะเพี้ยนกันไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เมื่อเขาอพยพลงมาแล้ว ก็มาทางนี้ จากอินเดียลงมา ก็มาพม่า มามอญ ทีนี้บางส่วน ที่เราเรียกกันว่า ไทยใหญ่ ก็ยึดพม่าได้ ยึดมอญได้ ก็เข้าปกครอง บางพวกก็อพยพมาทางสายนี้ ทางเพชรบุรี ก็ขยับขยายหากินกันมาตลอด หากินอยู่ที่กุยบุรี ตั้งเมืองขึ้นที่กุยบุรี จับกลุ่มกันอยู่ที่นั่น สงสัยว่า ไทยมีวัฒนธรรมเจริญแล้ว มีพระเจ้าแผ่นดินปกครอง และมีพ่อบ้านพ่อเมืองมาก่อน ก็หากินกันอย่างสุขสำราญ แต่ทว่าก็อาศัยไทยที่มาอยู่เป็นกลุ่มก้อนกันนั้น มีความสมบูรณ์พูนสุข มีการค้าดี มีแร่ธาตุเป็นเครื่องขาย มีหนังสัตว์ ขนสัตว์เป็นสินค้าขาย ก็ร่ำรวยกันมาก การค้าขายมีทั้งทางบกและทางเรือ ทีนี้พวกนครศรีธรรมราช พวกปาละลีบุตร พวกนี้เขาเห็นว่าเขามีอำนาจมาก เขาก็เลยมารุกราน จะเอาอาณาเขต ไทยเรามีกำลังน้อยกว่า สู้ไม่ได้ เมื่อเวลาที่จะหนี จะอพยพเตลิดเปิดเปิง ก็ต้องขนของมาเก็บไว้ที่นี่ก่อน นี่เรื่องราวของถ้ำห้วยยาง ก็น่ากลัวจะหมดกันเพียงเท่านี้ อ้อ วันนั้นก็บอกกับพวกทั้งหลายเหล่านั้น บอกว่าสำหรับถ้ำนี้ อีก2 ปีเขาก็จะปิดแล้ว เพราะว่าพวกเราเข้าไปเห็นของข้างในเขา การเห็นของของเขานี้ พวกเราเห็นของพวกเขา อาจจะทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าคนนี้เห็นอะไรเข้ารู้ถึง2 คนขึ้นไป เขาถือว่าไม่เป็นความลับ เราอาจจะพูดไป หรืออาจจะมีคนสันดานไม่ดี มาทำลายทรัพย์สินของเขา เขาเกรงว่าจะมีอันตราย ถ้าหากว่าพวกเราอยากจะดูกันแล้วก็ ปีหน้ามาดูได้ แต่หลังจากปีหน้าไม่ได้มีโอกาสจะได้ดู เป็นอันว่าหลังจากนั้น1 ปี ก็ปรากฏว่า ไอ้หินที่น้ำไหลๆมานั่น มันพังทลายลงมาทับอ่างเอิงหมด เวลานี้ก็ไม่ปรากฏว่าเป็นน้ำตก อ่างนั้นก็ไม่มีแล้ว ถ้าใครตั้งใจไปขุด ไปค้นเอาทรัพย์ ก็เห็นจะหมดท่าหมดปัญญา เว้นเสียแต่ว่า จะเอารถแทรกเตอร์ไปทำลายภูเขาแล้วก็ แบบนี้ก็ว่าไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่นัก ถ้าเขาไม่ให้ แทรกเตอร์เขาอาจจะเครื่องดับ ดีไม่ดี คนทำลายอาจจะตายก็ได้ สำหรับเรื่องนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ สวัสดี โปรดติดตามตอนต่อไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ